ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการต่อ Finger นะครับกับชุดล็อกกลอนแม่เหล็กนะครับ วันนี้ Finger Scan ที่ผมลองมาใช้ก็คือ ซี ไอ หกเก้าศูนย์ เอส นะครับ แล้วก็ Power Supply สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์นะครับ แล้วก็ Magnetic Lock นะครับอ่าวิธีต่อนะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับพลิกตัวเครื่องขึ้นมานะครับ ด้านล่างเขาจะมีไดอะแกรมอยู่เห็นไหมครับ สิบสอง โวลต์ เก้า นะครับ เอ็น ซี คอม เอ็น โอ นะครับ เราใช้แค่นี้เองนะครับ ก็คือต่อตามพอร์ตเลยตอนแรกก็ สิบสอง โวลต์นะครับ ที่สองก็เป็น เก้า ที่สามก็เป็น คอม กับ เอ็น โอ นะครับ เพื่อจะเป็นหน้า contact ไปสั่งตัวกลอนแม่เหล็กนะครับ นี่ อันนี้ก็ต่อเข้าตัว power supply นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ เก้า นะครับ แล้วก็ส่วน เอ็น โอ ของ Finger ก็มาเข้าพุทนะครับของ power supply ตัวนี้นะครับอ่าแล้วส่วนตัวนี้ เอ็น ซี กับกาวนะครับ ก็เป็นตัวแหล่งจ่ายไฟให้กับตัวกลอนแม่เหล็กนะครับ <coughs> ก็เราก็ลองเสียบกันเลยปึ๊บอ่าอ่านี่ผมได้ทำการอันแอดนิ้วไว้แล้วนะครับล็อกดูปึ๊บ
บันทึกสำเร็จค่ะ
อ่าเห็นไหมครับ กลอนแม่เหล็กก็จะถูกปลดออกอ่าแล้วกลับมาล็อกเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เอง
เข้างานได้ค่ะ
ครับหลักการง่ายๆนะครับ